ไม่ไปฉันจะไม่สนใจแกแล้วลูกแกพาฉันไปกินดิ วันนี้ฉันจะพาแกไปกินหมูกระทะ เคยได้ยินไหมเนี่ยในเมืองไทยนะมีคำพูดหนึ่งคำว่าหมูกระทะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลย ถ้าสมมติเพื่อนงอนเราเราก็แค่พาเพื่อนไปง้อด้วยหมูกระทะไม่มื้อนึงก็สองมื้อเพื่อนก็หายงอนแล้ว ไปไป กินอะไรอ่ะดูนี่ดูนี่เมนูเอาเซตไหนอะยาดาเอานี่259สองคน คิดดีๆนะ ฉันเลี้ยงนะวันเนี้ย599 599เร็วๆโอเคพี่คะ เอาเซต599เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ถ้าเป็นถ้วยสีดำนะคะ ของเราจะใส่ปลาร้าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวก็คือไม่มีปลาร้าค่ะชุดใหญ่ก็จะมีเป็นหมูหมักค่ะ
ไหนอะคะหมู
อันนี้หมูหมักค่ะ ค่ะ อันนี้ไก่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้สามชั้นหมักค่ะ แล้วก็มีแมงกะพรุน มีกุ้งสดปลาหมึกแล้วก็หมึกกรอบค่ะ
ค่ะ นี่เราก็จะใช้มันหมู นะคะ หมูกระทะจะมีไข่ไก่ไว้ฟองหนึ่งไว้สำหรับไว้คลุกกับไก่ไว้คลุกกับหมูเพื่อให้ไข่เนี่ยเข้าไปในเนื้อมากขึ้น แล้วทำให้เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากขึ้น เราก็จะตักหมูมา แล้วเราก็วางบนกระทะที่เราได้ทาด้วยมันหมูไว้แล้ว เห็นไหมมันก็จะไม่ติดกระทะ อ่ะเราวางไว้ก่อน เป็นไง ยังโกรธฉันอยู่ปะนี่ยังจะโป้งฉันอยู่ไหม ไม่ป้องแล้วแต่ว่าหมูกระทะมื้อเดียวไม่พอต้องสองมื้อ